พาทัวร์โรงงานผลิตหมวกกันน็อคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาตรฐานระดับโลกมันจะขนาดไหนกันเชียวเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย ต้องเรียกว่าใหญ่โตมากๆครับรองรับการผลิตสูงถึงระดับ ห้าถึงหกพัน ใบต่อวันเลยและที่สำคัญนะครับได้มาตรฐาน อี ซี อี ยี่สิบสองศูนย์หก ถือว่าเป็นมาตรฐานยุโรปต้องบอกเลยครับว่านี่คือโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยที่ผ่านมาตรฐานนี้ เอาละครับตอนนี้ครับเราพามาดูกันในส่วนของ station แรกเลยนะก็คือ station ที่อยู่ข้างหลังผมครับคือการฉีดขึ้นรูปในส่วนของตัว shell หมวกนะครับโดยอันดับแรกเขาจะต้องมีการเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับเนี่ยฮะแล้วก็จะดูดเข้าไปในเครื่องตรงนี้นะครับเพื่อทำการหลอมนะครับให้วัตถุดิบเนี่ยมันเหลวและทำการส่งเข้ามาที่ในส่วนของตัวเครื่องฉีดแม่พิมพ์ครับเพื่อฉีดขึ้นรูปตามแบบของ ทรี ดี นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมีคำถามไปถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน station นี้กันเพิ่มเติมครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่พันธ์นะครับที่ดูแลในส่วนของแผนกการฉีดขึ้นรูปคือผมมีคำถามอยากจะสอบถามพี่พันธ์หน่อยครับว่า
ค่ะ ค่ะ
วัสดุที่เราใช้เนี่ยมันคือวัสดุอะไรแล้วมีความพิเศษอย่างไรบ้างครับ
อ๋อวัสดุที่เราใช้ก็จะเป็นเม็ด เอ บี เอส จะเป็นเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
พลาสติก เอ บี เอส ที่เป็นชนิดเกรด
ใช่ค่ะ
A เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราทำการฉีดขึ้นรูปออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับเราจะมีขั้นตอนในการ คิว ซี ตรวจสอบทดสอบอย่างไรบ้างครับผม
อ้าวในการ คิว ซี ของเรานอกจากดูความสวยงามแล้วเราก็จะมีการชั่งน้ำหนักดูของมาตรฐานน้ำหนักของเปลือกหมวกค่ะ
ก็คือเราจะมีค่านะครับว่าจะต้องอยู่ที่กี่กรัมแล้วพวกนี้มันจะมีค่าที่เราจะต้องเป็น
ใช่ค่ะ
tolerance ไหมครับว่าบวกลบไม่เกินเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราตั้งค่าไว้ที่หกร้อยสิบกรัมแล้วก็มีบวกลบสิบค่ะ
อ๋อมาตรฐานอยู่ที่หกร้อยสิบแล้วก็ค่าบวกลบได้ไม่เกินสิบกรัม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัว shell หมวกที่ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยครับแล้วเมื่อกี้ที่สอบถามทางพี่พันธ์นะครับบอกว่าวัสดุเนี่ยเป็นเกรด A เลยนะครับ เอ บี เอส เกรด A ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับว่ามันแข็งแรงทนทานจริงไหมนะครับอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวขอลองเหยียบดูก่อนนะครับ โอเคฮะนี่ โอเคดีมากครับ อ่านี่นะครับคือจะไม่มี การแตกใดๆเลยนะครับผมอาจจะมีแค่รอยแบบที่ผมเหยียบแล้วก็รอยที่แบบ ข่วนๆบ้างนะครับจากการที่กระแทกนะครับนี่ฮะแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้พอสมควรเลย มาต่อกันที่ station ถัดมาครับก็คือการผลิตในส่วนของตัว windshield บังลมหน้านะครับผมซึ่งหลักการเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับเราจะมีวัตถุดิบนะครับซึ่งเครื่องเขาก็จะดูดเข้าไปทำการหลอมละลายครับแล้วก็ไปฉีดขึ้นโมในส่วนของตัวแม่พิมพ์โดยตัวแขนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น robot ครับหยิบออกมานะแล้วก็มาวางลำเลียงที่สายพานครับเพื่อที่จะทำการตัดแต่งแล้วก็ตรวจสอบ คิว ซี กันต่อไป และใน station นี้ครับพี่พันธ์ผมมีคำถามอยากจะถามเพิ่มหน่อยครับ
อ่า
วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเหรอครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
อ่าอันนี้วัตถุดิบที่เราใช้จะเป็นเม็ด พี ซี เกรด เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะ
อ๋อก็คือเปลี่ยนจากเมื่อกี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส อันนี้เป็น พี ซี Polycarbonate ใช่ไหมครับเอาเป็นเกรดพิเศษเสร็จอันเนี้ยที่ผมเห็นนะครับตอนนี้ที่เราออกมาจากโมเนี่ยครับมันจะมีหลายสีเลยถูกไหมครับทั้งแบบใสแล้วก็ประหลอดเคลือบสีนั้นสีนี้บางทึบอะไรเท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันไม่เท่ากันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะมีการตรวจสอบค่าผ่านแสงค่ะ อยู่ที่มาตรฐานของมอกอยู่แล้วค่ะ
อ่าก็คือชิวที่เราทำออกมาที่เป็นพวกสีหรืออะไรที่เห็นว่าเป็นทึบประหลอดพวกเนี้ยก็คือเราจะมีการดูค่าแสงส่องผ่านให้ได้มาตรฐานถูกต้องก็คือเอาว่าลูกค้าที่ซื้อหมวกของแบรนด์ในเครือเราไปก็คือใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถมองเห็นได้กลางคืนได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
และนี่คือตัวอย่างชิลที่ออกมาจากโมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกันนะครับเพราะหลักๆเนี่ย windshield เนี่ยจะต้องดูแลแล้วก็ปกป้องในส่วนของสายตาเรานะครับผมเนี่ยก็คือเขาจะมีความยืดหยุ่นนะครับแข็งแรงดีมากๆนะคือ ใครที่ใช้ windshield ตัวนี้ครับไว้ใจได้นะครับว่ามันจะไม่มีการแตกเสียหายแล้วก็บาดทำอันตรายกับดวงตาคุณอย่างแน่นอนครับเนี่ยผมดัด นี่นะครับผมเหนียวและยืดหยุ่นได้ดีมาก หลังจากที่ตัวชิลนะครับออกมาเป็นแผ่นแล้วใช่ไหมขั้นตอนต่อมาก่อนที่จะไปเคลือบครับนี่เลยครับจะต้องทำการล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดในตัวชิลเนี่ยถึงห้าขั้นตอนเลยทีเดียวฮะ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วครับก็จะเอาตัว windshield เนี่ยเข้าไปที่ห้องนี้เลยครับเขาจะทำการเคลือบเรซินนะครับเพื่อกันรอยนั่นเอง หลังจากที่เมื่อกี้ครับทำการเคลือบเรซินเสร็จแล้วนะขั้นตอนต่อมาก็คือเรื่องของการทำสีครับผมเมื่อ station สักครู่นะครับที่ออกจากโมอ่ะผมลืมบอกไปครับว่าสีพื้นหลักๆของตัว windshield อ่ะจะมีใสนะแล้วก็มี smoke ถือว่าเป็นสี base และพอเข้าสู่ขั้นตอนการทำสีพิเศษเฉพาะของทางโรงงาน เอส วาย เค นะครับก็จะได้สีออกมานะครับตามที่เห็นที่เป็น reference ตรงนี้เลยซึ่งเจ้าหน้าที่ครับก็จะทำการดูแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าสีที่ออกมาเนี่ยถูกต้องตามมาตรฐาน หลังจากที่เราพาดูในส่วนของวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับก็คือในเรื่องของเปลือกนอกไปแล้วเนาะต่อมาก็คือเรื่องของภายในครับนั่นก็คือวัสดุโฟมที่เราจะต้องมาใช้ในการปกป้องศีรษะเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดอธิบายนิดนึงแล้วกันว่าโฟมพวกนี้ครับเขาจะมีความแตกต่างอย่างไรกับโฟมที่เราใช้ในแบบการ packaging กล่องลังต่างๆหรือวัสดุพวกโฟมลอยกระทงนะครับคือตรงนี้ฮะโฟมที่ใช้ปกป้องศีรษะเราเขาจะมีความหนาแน่นสูงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะแข็งแรงมากเป็นพิเศษเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างผมเอามือจิกเข้าไปนี่นะครับเนี่ย มันจะไม่มีการแตกเสียหายใดๆเลยนะครับและถ้าให้เห็นภาพชัดขึ้น นี่เลยฮะ เหยียบเลยครับเหยียบ นี่นะครับผมก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับนี่คือความแข็งแรงของโฟมที่ใช้ในการปกป้องศีรษะเรา และนอกจากในส่วนของตัวโฟมชิ้นหลักแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของโฟมด้านข้างครับผมโฟมด้านข้างที่จะปกป้องบริเวณแก้มข้างเราทั้งสองฝั่งนะครับคือตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันแข็งมากๆจนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่โฟมแล้วมันแทบจะเป็นพลาสติกแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะขอกดให้ดูนะครับมันไม่ลงเลยครับมันแทบจะ เนี่ยเสียงมันแทบจะเป็นพลาสติกแล้วครับอันนี้คือ เป็นชิ้นส่วนนะครับทางด้านข้างที่เรียกว่า เอส ไอ พี ครับ Side Impact Protection แข็งแรงมากๆเลยครับ ในส่วนต่อมาครับหลังจากที่ผลิตตัว shell หมวกเปลือกหมวกเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนของการทำสีนั่นเองครับผมซึ่งขั้นตอนการทำสีเนี่ยหลักๆนะครับจะใช้ robot ในการพ่นสีทั้งหมดเลยนะพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีหน้าที่เพียงแค่หยิบตัว shell หมวกครับเข้าไปวางไว้แล้วก็หยิบออกเพียงเท่านั้นซึ่งการทำสีนะครับโรงงานของทาง Index เนี่ยจะมีกำลังการผลิตนะครับสูงสุดถึง เก้าพัน ใบข้อดีของการใช้ robot พ่นนะครับทั้งใบแบบนี้มันจะทำให้เรื่องของเนื้อสีนะครับมันจะเท่ากันทั้งใบเลยทีเดียว หลังจากที่ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการติดสติกเกอร์เพื่อให้ได้ลวดลายสวยๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาถามทางพี่เจ้าหน้าที่กันนะครับว่าการติดสติกเกอร์ต่อใบเนี่ยเขาจะใช้เวลานานไหมนะครับและรวมไปถึงการติดสติกเกอร์นะครับต่อวันเนี่ยจะสามารถทำได้สูงสุดถึงกี่ใบ และตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่พิสมัยนะครับผมซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนของงานการติดตั้งลายหมวกกันน็อกนะครับติดสติกเกอร์แบบนี้เลยผมอยากสอบถามพี่พิสมัยหน่อยครับว่ากว่าจะได้มาเป็นลายหมวกสวยๆแบบนี้ครับการติดสติกเกอร์ใบหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมครับผม
ก็ในหนึ่งใบอย่างรุ่นที่จับอยู่นี้นะคะ ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์ด้านหลังฉะนั้นในหนึ่งใบคือมันต้องติดมาบนนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เสริม
อืม อืม อ๋อสปอยเซอร์
เขาด้านหลังใช่ค่ะมีสปอยเลอร์ที่ด้านหลังด้วย
สปอยเลอร์ด้านหลังครับ
ถ้าอย่างรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีในหนึ่งใบค่ะ
อ๋อก็คือขึ้นอยู่กับรูปทรงของหมวกกันน็อกลวดลายด้วยความยากง่ายมันก็เลยไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ลวดลายใช่ค่ะ ด้วยค่ะ ใช่ค่ะความยากง่ายของหมวกแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ในหนึ่งวันจะสามารถติดสติกเกอร์ได้ หกถึงเจ็ดพัน ใบ และนี่ก็คือหมวกกันน็อกที่ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วครับก็เข้าสู่กระบวนการต่อไปนั่นก็คือการพ่นแลกเกอร์นะครับซึ่งการพ่นแลกเกอร์เนี่ยก็จะมีด้วยกันสองแบบครับก็คือพ่นแบบเงาแล้วก็แบบด้านและแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้เลยคือจะใช้ robot นะครับในการพ่นทั้งใบเพื่อที่จะให้ผิวของตัวแลกเกอร์เนี่ยครับสม่ำเสมอเท่ากันทั้งใบนั่นเอง และเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับก่อนที่จะแพ็คหมวกลงกล่องแล้วนะนั่นก็คือขั้นตอนของการประกอบหมวกกันน็อกครับก็จะทำใน station ตรงนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการย้ำในส่วนของตัวหมุดนะครับหรือว่าจะประกอบชิ้นงานต่างๆก็จะประกอบที่ part ส่วนตรงนี้โดยการประกอบนะครับกำลังการผลิตสูงสุดใน station นี้เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน ใบต่อวันเลยขั้นตอนตรงนี้ครับก็คือการประกอบในส่วนของโฟม เอส ไอ พี นะครับซึ่งถือเป็นไฮไลท์เพราะว่าโฟมตัวนี้จะช่วยป้องกันนะครับลดแรงกระแทกจากทางบริเวณแก้มข้างของเราครับซึ่งมันแข็งแรงมากๆเลยเนี่ย หลังจากที่ประกอบหมวกกันน็อกเสร็จหนึ่งใบนะครับนี่เลยฮะก็คือคลังเก็บหมวกกันน็อกนะครับที่จะส่งให้ถึงมือคุณลูกค้าทุกคนครับต้องบอกว่า storage คลังของเขาเนี่ยใหญ่อลังการมากๆนะครับเพราะมีทั้งในส่วนของแบรนด์ที่จะต้องส่งจำหน่ายในประเทศไทยรวมไปถึงส่งออกไปยังตลาดโลกอื่นๆด้วยโหดูด้านนี้ดิ เต็มไปหมดเลยอะมีหลากหลายแบรนด์มากเลยครับในเครือของ Index ทั้งหมด หลังจากที่เราได้พาดูนะครับกว่าจะเป็นหมวกกันน็อกหนึ่งใบให้เราได้ใส่กันแล้วเนี่ยฮะเรามาสู่ห้องนี้เลยครับก็คือห้องแลบทดสอบในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยนะครับเพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของศีรษะเราเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าห้องนี้จะทดสอบเข้มข้นขนาดไหน โห นี่การทดสอบอะไรครับเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมอยู่กับพี่เป้นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนของห้องแลบทดสอบความปลอดภัยนี้ครับอยากให้พี่เป้ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าอันนี้เป็นการทดสอบความปลอดภัยเกี่ยวกับด้านไหนของหมวก
ตัวนี้ก็คือการทดสอบดูดซับแรงกระแทกของหมวกใบหนึ่งจะทดสอบอยู่ห้าจุดก็คือคางสำหรับปิดหน้านะครับ
และนี่ก็คือหมวกที่ผ่านการทดสอบนะครับ drop เมื่อกี้ลงมาถึงสองรอบด้วยกันนะครับตอนนี้ที่ผมดูด้วยสายตาจะเห็นว่าสีข้างนอกครับมันแตกลอกออกนะแต่ว่าในเรื่องของการ crack ของโครงสร้างหมวกเนี่ยคือเท่าที่เห็นยังไม่มีนะครับเนี่ยฮะมีแค่แบบพวกสีแตกออกมาเห็นเนื้อคาร์บอนเพียงเท่านั้นนะครับไฮไลท์ที่สำคัญเลยคืออะไรบ้างคือภายในครับที่จะต้องปกป้องศีรษะของพวกเรานะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยคือ เนี่ยคือมันยังดูแข็งแรงสภาพแบบดีมากอยู่เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมีเพียงแค่ภายนอกที่แบบสีแตกแล้วก็ชิ้นส่วนสปอยเลอร์หลุดอะไรแค่นี้เพียงเท่านั้นนะครับโอ้โหมั่นใจได้เลยนะครับนี่ โอ้โหและนี่นะครับก็คือการทดสอบความแข็งแรงของตัว windshield ครับด้วยการ drop นะครับน้ำหนักลงมาถึงสามกิโลโดยมีความสูงหนึ่งเมตรนะครับและทดสอบเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะเพราะว่าการทดสอบเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะต้อง test ถึงสองครั้งนะครับทดสอบฝั่งตาซ้ายและตาขวาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมันจะแตกหรือเปล่านะครับ และนี่คือสภาพของ windshield นะครับที่ผ่านการเจาะด้วยความสูงหนึ่งเมตรนะครับทิ้งน้ำหนักลงมาสามโลสองครั้งด้วยกันนะครับทดสอบตาซ้ายตาขวาจะเห็นเลยครับว่ามันมีแค่จุดนะครับจุดเล็กๆขึ้นแค่นี้เลยนะครับไม่มีความเสียหายใดๆกับตัว windshield เลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใช้ shield ของทางหมวกกันน็อกในเครือของ ไอ ดี Index นี่นะครับคุณมั่นใจได้ครับว่าปกป้องดวงตาคุณได้อย่างแน่นอนเลยครับ โอ้โหมองไม่ทันกันใช่ไหมผมก็มองไม่ทันเหมือนกันกันครับที่เมื่อสักครู่ผมกดปุ่มเนี่ยก็คือเป็นการจำลองนะครับยิงลูกกระสุนโลหะครับนี่ฮะลูกกระสุนโลหะแบบนี้เลยนะครับเข้าไปที่ตัว windshield ด้วยความเร็วมากกว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าความเสียหายของ windshield เนี่ยมันจะทะลุหรือเสียหายมากแค่ไหนหรือเปล่า และนี่ครับก็คือสภาพของ windshield นะหลังจากที่เรายิงลูกกระสุนเหล็กครับด้วยความเร็วระดับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะนี่ดูสิสิ่งที่เกิดขึ้นคือจุดเล็กๆแค่นี้ครับเพียงเท่านั้นครับไม่มีการ crack แตกหรือว่าทะลุเสียหายแต่อย่างใดครับดังนั้นบอกเลยว่าปลอดภัยต่อดวงตาคุณแน่นอน และนี่ครับก็คือบททดสอบการทำลายล้างของ MotoRival แล้วนะครับกับการ drop test ครับความสูงตึกเนี่ยสี่ชั้นเลยนะเราจะมาลองทดสอบที่หมวกกันน็อกราคาเริ่มต้นอย่าง Index Lady ครับใบหนึ่งประมาณสามร้อยบาทครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงพี่บอยครับพร้อมไหมครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือสภาพของหมวกกันน็อกนะครับ Index Lady ฮะ drop test ที่ความสูงตึกสี่ชั้นอ่ะแน่นอนครับในส่วนของแก๊ปเนี่ยมันหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเราพูดถึงตัวโครงสร้างชิ้นงานต่างๆครับถือว่าทำได้ดีนะและที่สำคัญเลยคือการ drop ของเราไม่ธรรมดาครับเราใส่นี่นะครับทรายน้ำหนักถึงสามกิโลเข้าไปถ่วงเพิ่มอีกเพื่อที่เป็นการจำลองครับเหมือนศีรษะเราที่มีน้ำหนักหล่นลงมาจริงๆนะครับเนี่ยฮะโอ้โหโดยรวมยังถือว่า โอเคสภาพดีใช้ได้อยู่เลยครับหลังจากทดสอบที่หมวกราคาเริ่มต้นกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลอง drop test ใบนี้กันต่อครับ ไอ ดี เอฟ อาร์ ที Pro เป็นหมวกเกรดนักแข่งเลยนะครับที่นักแข่งใส่กันเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหมวกใบนี้แล้วมีน้ำหนักถ่วงของทรายอีกสามกิโลเนี่ย drop test ที่ตึกสูงสี่ชั้นสภาพจะเป็นยังไง และตอนนี้ครับข้างบนก็พร้อมแล้วนะครับพี่บอยพร้อมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับนี่คือสภาพหมวกกันน็อก เอฟ อาร์ ที Pro ครับหลังจากที่ drop test นะครับตึกสูงสี่ชั้นแถมยังใส่ถุงทรายเข้าไปอีกสามกิโลด้วยกันครับสภาพภายนอกเราก็ต้องพูดตามตรงว่าก็มีความเสียหายนะครับชิ้นพลาสติกอะไรพวกนี้แตกนะครับทั้ง windshield spoiler อะไรต่างๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ที่ผมจะให้ดูไฮไลท์เลยก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับแล้วก็นวมทางด้านในที่มันจะต้องปกป้องศีรษะเราเนี่ยครับคือเท่าที่ผมดูเนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะครับนี่ โฟมภายในปกติทุกอย่างนะครับอ่ะก็ถือว่าให้ความมั่นใจได้นะครับกับหมวกใบเกรดสนามแข่งใบนี้ และนี่ก็คือแบรนด์หมวกกันน็อกของคนไทยครับที่ได้มาตรฐานระดับโลกอย่างแบรนด์ในเครือ Index เอาเป็นว่าฝากหมวกกันน็อกแบรนด์ในเครือ Index ไว้อยู่ในอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันครับสุดท้ายนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของพวกเราไว้ด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย